สบายดีเด้อพี่น้องพ้อกันอีกตอนที่สวย แกงเขียดน้อยจะเฮ็ดบด ใส่ผักพี่น้องเลย
อ้าโถพี่น้องเอ้ย ตาแสบขนาดเลย
หอยนำ
มื้อนี้ซีมือคนเก่าคนเดิมพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง เหมือนเดิมคือเก่า
นี่พี่น้องเอ้ย เซฟดาวคือเก่าป้าโถด้วย พักโหนลงไปซีมันคือขักแท้ แกงเขียดหน่อยใส่เห็ดบดใส่บัก ใส่บวบน้ำเนาะ ผักกาดน้ำพี่น้องเอ้ยผักชีลาวน้ำ ครบสุดมื้อนี้ ต้องแซ่บแน่นอนแม่นบ่
แซ่บพี่น้อง แซ่บแน่นอนสุดยอด
ไป
กำลังอ่ะก่อนเด้อผู้ท่านเล่าล่างห่อนหนาไปห่อนไม่ได้มา
<laughs> เฮ็ดกินเฉยวะ
ใส่บ่ได้มันมัน
มากูใส่กันเท่าไรให้กู
เนาะ
<laughs>
กูจะไปสู้อยู่กู
ตัวนี้หายเนยบ่หรือหายน้ำใจ
เออให้น้าซาก็ให้เฮ้ยเอาไว้ให้น้อง ให้ร้านมันใหญ่ให้ขนุ่ง มีร้านอยู่
นี่ก็ผู้ใหญ่ใจดีฝากเครื่องมาให้น้องหลีพี่น้องเอ้ยเป็นเป็นถุงของเพิ่นเฮาก็บ่ได้ค้นเบิ่งซ้ำจักมันมีหยังแหน่
เพิ่นเองเพิ่น
อืม
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าป้าให้ป้าอยู่ดีมีแรงให้ร่ำรวยร่ำรวยจ้าขอบคุณหลายๆจ้า
จ้า
ที่ฝากเสื้อผ้ามาให้ ให้น้องหลีได้ใส่จ้า
น้องลีด <laughs> จ้า
เบิ่งดู มันงามบ่
เบิ่งดูมีหยังแหน่ เบิ่งส่งส่งบ่ ยังผูกตายเลย
ถูกตะลึงไปตานี้เลย แต่แก่บ่ได้กะ
บ่แกได้อยู่เด้
แก่ได้อยู่นะ
อืม สิใส่ได้บ่เนาะ ผูยังอยู่ในอัน
พูดตัวนี้ใส่ได้อยู่เลยวะ
นี่สิบ่โต
หาเด็บพูด
ใส่บ่ได้ก็เพื่อเพื่อใหญ่
เฮ็ดแล้วเราบ่กิโล
ว้ามันโตใหญ่
โอ้ย
ขอดาวตะเบิ่งขอดาว ขอดาว
เอาเก็บไว้
เก็บไว้ใหญ่
เพื่อใหญ่เลย
แล้วก็ใส่เลย
ตัวนี้ได้จ้ะ
มาทงยางสิปิ้วไปเลยน่ะ เก็บใส่ถุงยางไว้
ตัวนี้ได้จ้ะ อืมตัวนี้คือคักแหละ
จะได้เขาโชคดีบ่
ว้าตัวใหญ่ตัวนี้ก็ได้
โชคของ มีแต่แต่พี่ช่างใหม่ๆยังกาติดอยู่
ยังใหม่ๆอยู่
ถ้าก็โทษหางลงมา
ไปเลย อืมเก็บไว้ดิ เพื่อเฮาใหญ่เด้ มันขึ้น แม่ไปชี้มึงดูแม่
มีแต่มีแต่ยังกายังติดอยู่เนาะมันคือไม่
อืมยังใหม่ๆอยู่
มันกับตัวใหญ่
นี่ก็ยังใส่บ่ได้พี่น้องตอนนี้ก็ได้มันตัวใหญ่เกิน อันนี้ไปตัวน้อยหนึ่ง นี่เด้จ้ะตัวนี้เด้ ตัวนี้เด้ จะได้บ่
ตัวนี้เนี่ย
มีแต่
ใส่ได้อยู่เลย
มีแต่เก็บไว้บัดใหญ่พอแล้ว ป้ายังติดป้ายอยู่ ใส่ได้บ่จัก
ใส่แล้วพักขยง
ที่จะเล่าเหมือนกัน
ขยงกันใส่แล้วเนาะ อ้าวเดี๋ยวปลาปลาเอ้ยมันแม่กะละ
อืม <laughs> นี่ละไก่บ่กิน
โอ้ย ดูเอามันไว้
<laughs> ยังใส่บ่ได้อีกปีสองปีพอแหละป้าเอ้ยฝากมาให้กะ
เก็บไว้
ยังใส่บ่ได้ตอนนี้ยังนั่นอยู่ อีกเด้อค่ะ โอ้ยังใส่บ่ได้คือกันนี่เบอร์เดียวกันนี่ อ่ะอันเดียวกันเลยเบอร์
ตัวนี้
เอ็ม
เอ็มเลย
น้องหลีต้องเบอร์ เอส บ่ได้พี่น้องเอ้ยตัวใหญ่ มีแต่พับเก็บไว้ เบิ่งทางนี้พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งหมอ ป้าดโถ แสบบ่พี่น้องตาแสบขนาดเลย
เทลงไปเทถุงลงลง เนี่ยมันดูเอาถุงไปเต็งไว้
อืมได้ได้เสือได้ใส่ได้ก็ใส่
ไม่ใช่ไม่ได้ร้าน
ได้ใส่ใส่บ่ได้ก็ให้หลานเนาะงามเด้อตัวนี้
ตอนนี้ใช้ละอิ่วค่ะ ถามภาษาใช้ขึ้นสัน
แม่น พอดีเป็นสาวเลยแหละ
เนี่ยพักขีดวง
แม่น เสื้อแขนยาวคืองามเท่าตัวนี้
นี่
มีขี้เมาบ่
บาทกาปุก
ก็ตัวนี้ก็งาม
อันนี้ฉันไม่ได้
หากใส่เสื้อซับ ใส่เสื้อซับข้างในเด้ ใส่ได้ ทั้งตัวโอ้ตัวนี้แห่งก็งาม
นี่ตัวนี้
แขนยาวโอ้ตัวนี้มีสิบเลยไว้ใส่ไปโรงเรียนนะ
แต่ติดโลน้ำพอกบน
เออเฮาและเป็นคนใส่ ต้องใส่บังดู
นี่ค่ะ ตัวนี้ งามตัวนี้
นี่ ไปใส่ซับกันไปไปยามหนาวเด้เนาะ ไปโรงเรียน
ตัวนี้
เด้
โถง
จ้าดีใจหลายพี่น้องเอ้ย
พอดีเลย
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อฝาก
ขอบคุณอะไรเด้อจ้า
ฝากมาให้ ส่วนส่งอะยังใส่บ่ทันได้ กางเกงยังใส่บ่ได้ เป็นสุดก่อน เป็นเสือ ไปใส่เฮ็ดเวียกคันบ่ใส่อันนั้นกะ เบิ่งสภาพอากาศมื้อนี้ก็แดดแดดพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อเบิดสุขูสุคน หากินขนาดเลย
แต่ดอกอ่อนๆแต่ไม่ได้เฮ็ดมาแต่ดง
มาพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
มาได้ไหมลิ
หืม
มาได้มากินน้ำกัน
มาได้ไหมลิ
นี่แหละมาเด้อตอยขี้เข่าเด้อ
สบายดี
ตังหลีดกินกันยัง ฮะ ไข่ปรุง ไข่ชื่อไข่ปรุงเธอนี่
จะเข้าจะเข้าตื่นเช้ามาหาเห็น เรากินกับนาซาคนละ
แม่ใหญ่บ่ได้ไปบุญมาไหนแม่ แม่ใหญ่แม่ใหญ่บ่ได้ไปบุญกันยังได้ซื้อไข่ไก่หน่วยเดียวนะบ่มันน่ะแม่ถึงเดียว
แล้วก็ต้มไข่ไงหนึ่งค่ะอาหารง่าย ง่ายที่ห้าบวกกิน ถ้ากินอันห้าบวกห้าบวกกินก็ได้ หน่อยทำยังไง
เพิ่นร้าน
ไม่โดนหลานเลย
เรากับแพงว่าแต่
เออแพงอะไร
แพงเลย แพงล้างตัวฮัดลูกเขาได้
อืมแพงก็แพง
อืม ตัวลูกมันใหญ่เลยเฮ้ย
คุยกันกับหลานสิ
ถามพ่อมึงดูดิไปบุญอยู่บ่อยพ่อไปสิ
ให้อยู่บ่เนาะ
เขาจะว่ากัน
หลานเลย มันกำลังวนกัน ร้านแบกเขามาหาบ่ฮะ
ไปพ่อไอ้แม่พี่น้องเลย มันคืนนี่นึกว่าเพิ่นเฮ็ดหยัง แล้วมันอ้วนขึ้น
อ่าถึงบ่มีขึ้นหง
สินเพิ่นแต่แต่สิได้แหละแต่แต่เพิ่นยัง
แต่บ่ได้จักพื้นแล้วว่ะ
หุ่นน้อยๆ
จะบ่ได้จักพื้นใช้ได้แต่สิ่งที่นางมาให้
อืม
เราใหญ่เด้ ก็สิเย็บน้ำเมานะหนุ่งได้พื้นเดียว ตอนนั้นมิมิมิบ่ได้นุ่งบ่ได้
บ่ได้
ง่ายก็ทางง่าย
หรือไปวุ้นขาเพิ่ม
นุ่งพื้นได้ก็บ่ได้แล้วมานุ่งพื้นเก่าอีก ไปนุ่งมาอยู่
ก็ได้ว่าแต่ว่าแรกน่ะไปนั่งซ้อมหมู่ว่าหมู่สิไปบ่ไปละ
นางมีนอกคุณนางแนม
ไปซ้อมหมู่ บัดหมู่ไปเขาบอกบ่ถามเขาติเพิ่นยังแต่งตัว
ในผลไปเลยเหรอ ไอ้ผลกับไปหากันกับบ่เห็นแถมบ่แม่
น่าเขาจะห้องเขาไปไหนโอ้ยเขาจะยืนว่ะอืม
เบิ่งมาเรื่องบ่คือหมู่
อืมยืนไปยืนมาแบบ เขาเจ้าได้เห็น ยังแค่คำแพงมันสาวตอง
แล้วขอ
แม่แม่กี้ละห้องแต่ว่าพี่ก็มันนั่งพี่ บนนั่งยกสิไปยืนเบิ่งว่ะ ไปยืนทีเดียว
ไม่เบิ่งเอาเรื่องบ่แจ้ง
พอแล้วเขาไปเชิญน่ะสิเมื่ออีกไปยืนน้ำกันอีก เมื่อเขาเมื่อ
แล้วก็เมื่อบ่
เมื่อก็มีจี กับบักกีตา
ที่ตากะเล่นสไลเดอร์เห็นบ่ลิ
เงินแปดสิบพันเหมือนยังเงินสี่พันกี่ กีตา ไปสัตว์อันนั้นแน่ สันกุ้งนะ คือบ่มานำไม่เถาไปสัตว์ใช่ป่ะ อะไรอย่าง
หรือชัดอยู่บ่
อืมบริษัท
มันบ่แม่นมันบ่ได้ดอก
ถ้าหอมไม่ได้หรอกู หล่ออยู่หอมไม่ได้ชัว
ไปดีจีแท้เด้ว่ามันฉันมากุ้งนี่เนาะว่ะ บ่เห็น
มันถึงเพื่อนก่อน อันนี้คือ คืออะไร
รถทั้งเดินวัดก็เต็มหมดยังรถใหญ่เนาะ
มันหมู่ บ่บ่เต็มที่นี่บ่เห็นได้
ทางหลังเวทีน่ะจนฮอดหานยายเขียว
ทั้งนี้ได้
เออ
รถติด
รถใหญ่เขาจอดนะ
อันนั้น
อ๋อ
อันนี้ก็ อืม ขึ้นรถเข้าเสีย
สิบล้อออกเพื่อนๆนะคุณได้สั่ง
ขึ้นรถเข้าเสียคันรถผู้ใด
อ้าว
ไปใช่
เขาหูจักแล้วเขาจะเอาไปนะ จะไฟเขาเขาหอบริษัทเขาเห็นว่าโฟโต้คือเฉย
อืม อยู่บ้านไหน
ๆว่า มันบอกว่าเกลือ
ไปจอดที่เว้ย
ดาวว่าสิรักอืม นอนดักเบิ่งโจรว่าซั่น
สงสัย
บอกไว้ซื่อแล้ว เขามาเพื่อเสียง
มีเสียงแล้ว ที่นอนดักบางโจรไปมานอนรับจับ
ใช้จังอะ
จะมีโจรมันจ้องมึงเลยกูอยู่บ่ว่า
มีคนเที่ยวอยู่
ไว้
นั่นบุญโอกาสเขา
เพิ่งออกเพิ่งเขาฮะครับ
อืม โอกาสเขายามบุญนะเขาลอยเมียเขา
มันเก็บปีกด้วยเหรอ
เราผ่านไปอยู่ สามโมงเที่ยงเที่ยงเมื่อ รถคันหนึ่งจักใช้ เดี๋ยวนั้นยังนอน
ต้องใครจนแจ๊ะ
มาหนักเขาคือมานอน
เขาก็ว่ามาเล่นแล้วเนาะ บริฮัทเลยเลยมาถึง มาให้บด
ล่างหล่อน มันเขาล่างบ่หล่อน
บอกมันอยู่สูง ถึงตัวมันอยู่สูง
ต้องใส่มันจ่อมันโตมันอ่ะนะมันจังหักนะเขากินก็หักเลยหักเลยค่ะ เฮ็ดงามเฮ็ดนะ
คนร้ายบ่
เมื่อไรนะ
อืม
ได้ได้อยู่ทางหลุมตัวให้เพื่อนเพื่อนเขาโบราณได้
เจ้าก็ขึ้นไปทางเลย
อ้าวกิจกรรมเพื่อนเนาะ
ได้เหลือมีหยุบเลย
ด้านล่างนี่
อืมเห็นเห็นเห็นในคลิปว่า อลังการหาเนาะ
เจ้าสีเป็นแถบเป็นเป็นยาวๆนะเพื่อนของเจ้า
เป็นห้องเป็นห้องทางของมัน
อืม
อยู่สั้นลงนะเป็นห้องโถงบอก
ลงไปเลย ลงเป็นห้องเดียวเท่านั้น
อืมโล่งเลยอยู่ทางหลุมมีแต่ของนอนอยู่ทางเทิง
บัดนี้เขาเจ้าผิดพาบัดนี้เขาเจ้ากับขันกันเลยบัดนี้ทั้งเที่ยวทั้งนอกหัวเฮือนนะ
อืม
ไปเที่ยวออกเที่ยวเขาอยู่ห่างบริษัท นั่ง
อืมอืมอืมมึงเอาไปถาม
เรื่องใครด่าและนั่งใช้ก็อยู่หัน ห้องน้ำก็ติดเทือนค่ะ ห้องนึงห้องอยู่เทิงก็มี
มีเบิดครบ
ห้องอยู่ล่างก็มี นั่งตลาด
เอาเรื่องมากไง
ทำไมห้ามจุดนี้ฉันนะสินอนอยู่ในแจแล้วครับบ่จักบ่นอน นอนแจ
นั่นน่ะ โซฟาเขาเจ้าก็อยู่ บ่ได้เบิ่งดอกหมอลำมาเนี่ย
เป็นไง
ไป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 แล้วเนาะ
อันโมงได้สิบ่มาอีกบ่
จ้ะ แกเอาวงเอาวงอีนะใช่บัดนี้เอา บางอ่อนเนาะบางอ่อนใหญ่น่ะ มันเห็นไหม
ให้เขามาเล่นให้เบิ่ง ให้เบิ่งพอแจ๊ะ
หืมบ่แจ้งดอก
จำเพื่อนบ่
ไกลแห่งบ่ไปซ้ำน่าผิดเบิ่ง ยังนอนน่ะเจ็บหัว อันเที่ยงคืนไปเลย
อันนี้บ่ถึงเสน่ห์เขาแล้ว
บ่บ่ทันถือแห้ง
<laughs> เป็นแม่เฮาค่ะ
บ่เฮาบ่ได้จับมือกับเขาบ่ถือดอก อยู่ในมือเขาน่ะ เสน่ห์เขาน่ะ
อยู่ในใจเขาแหละอยู่ในเสียงเขาแหละ
พอแล้ว
หืม
เสียง พูดกับมักแบบว่ามันเพลิดเพลินมันม่วน ไป
เบิ่งแล้วมีความสุขบ่
เสน่ห์ เสน่ห์ของคนลำมันม่วน มัก
บ่เขามีคนผู้หนุ่มแน่ ถึงวัยรุ่นผู้ชายก็ได้
เสียงม่วน
ยังเขาเฮียนอยู่ก็มีบ่เจ้า
เสียงกระเพาะพังเสียงตู่เสียงเสียงเปิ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 งกึ่งเกิงกึ่ง พังไกลๆกึ่ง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 
เสียงขอควาย
อืม
วงเขาขยันสืบอยู่ที่เขาค่ะ
จะบ่อยากชุด
อืมเขาปลาไว้น้ำเล็กก็ได้ ปลาไว้คนอิงอยู่อ้าวเพิ่นมันจะเป็นแต่เพิ่นได้เพิ่นไปอิงมันอยากลบ มันก็เป็นคู่ไง
คนจังไรดีรอนี่
ไปอิงกกไงเอ้าไปตื่นอยู่
จนหล่นออกมาบ่
คนนั่งนะเดินหนทาง
มีบอกเขาเขาไปเทียนอาหารอยู่
น้อยหนึ่ง
จงให้
คนนั่งกับแป้ค่ะก็ได้ไปแน่นเลย
อืม มันจ่อพวก
มันก็ปวดก้านคอแล้วเอาอยู่นี่
ไปดีกับบ้านตัวเองพ่อบ่อยากนั่งวิอยากหาหล่อบึง ไปบ้านอื่นยังว่าเฮาอยากนั่งบึง คนบ้านตัวเองนี่ว่าบ่อยากนั่งนะหาหล่อบึง
ก็จะไปต้องบอกนางแต่เขายังประกอบวิธีกันเรื่องเกิงกลางอยู่เต็มเมื่อคนนะ
เจ้าผู้ได้เพิ่นหอบสารมาในหม่องกันเนี่ย หม่องเพื่อนโตเขาเจ้าว่าเสือหั่นนะเจ้า ข้างนอกนะ
พบกันใหม่เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้าสำบายดี